สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับกระต่ายสายตึง นี่ เป็นชุดกระต่ายน้องสีม่วง นี่น้องมาใหม่ มีเอฟเฟกต์อะไรไหมอ่ะเหมือนไม่มีนะคะ สีแดงอันนี้มีไฟไฟเนาะรองเท้าด้วยนะคะ ที่เซอร์ไพรส์เลยคือกระเป๋าน่ารักมาก กระเป๋าแบบว่าดูแบบน้ำเงินน้ำเงินนะคะ น่ารักมาก แล้วก็ ice wall นะคะ ice wall นี้ไม่ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นบอร์ดนะคะ อ่า แล้วก็อันนี้เป็นรถครับ อันนี้มีแล้วเนาะ มารอดูว่าจะหมดกี่เพชรนะครับ ไป โอ้โหอ่า ครั้งแรกนะคะ ได้มา ยี่สิบแปด โทเค็นทุกคน ไปครับ ต่อเลย อุ้ย ออกหนึ่งรัวเลยอ่ะ อันนี้ได้เป็นบอร์ดมานะคะ แล้วก็ได้รถซ้ำ ครั้งนี้ได้อีก สิบสี่ โทเค็นเอง ครั้งนี้ได้น้อยนะ สุ่ม ไอ ดี กล้ามทอง สี่สิบเก้า บาทไม่เกินจริงไหม พร้อมแล้วไปสุ่มเลย ได้ ไอ ดี กล้ามทองชายนะ เข้าเกมกัน มีกล้ามทองจริงด้วยคุ้มมาก รอเติมของแล้วรีบสุ่มเลย เว็บนุกเกอร์โซนรับเติมเพชรเพียงใช้ ยู ไอ ดี และมีรหัสฟรีไฟขายเพียบ งบน้อยหลักร้อยก็มีนะ เข้าลิงก์ใต้คลิปหรือกดค้นหานุกเกอร์โซนได้เลย เออ ไปเลยโอ้ยครั้งนี้ได้ ยี่สิบห้า ครับ ครั้งแรกเยอะสุด ออกเถอะชุด ชืบกดข้ามไปเลย ยี่สิบหกค่ะ ตอนนี้ เก้าสิบสาม แล้วนะเมื่อกี้ อุ้ย ได้กล่องสุ่มมาด้วย เนี่ย น่ารักก็เลยดีเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องแบบว่านี้เนาะ แต่ว่าไม่ต้องเอาไปแลกนะคะ ตอนนี้ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด โทเค็นแล้วนะคะ ไปกันต่อ โอ้โห อันนี้ได้ สามสิบห้า โทเค็นนะ อุ้ย เหมือนจะได้เยอะนะ เมื่อกี้เหมือนได้อะไรมาไม่รู้มองไม่ทันทุกคน กดเกิน รีบกดเกิน ไปค่ะ ข้ามไปเลย อ๋อ เราได้ ห้าสี่สี่สี่ โอ้โห ได้เยอะอยู่นะ อ๋อ อ๋อ โอเค โอเค เราได้แบบบวกเยอะไง มันก็เลยได้เยอะ กระเป๋า กระเป๋า โอ้โห บวกห้าห้า แต่รอบนี้น้อยปะ กระเป๋าค่ะ กระเป๋า ออกเถอะ ไม่อยากแลก <laughs> จึ๊บ โอ้โห เดี๋ยวนะ สองร้อยสามสิบเอ็ด แล้วเนี่ยค่ะ ไปอีกสิบครั้งไปเลย ปึ๊บ กระเป๋ามาไหม ทุกคนกระเป๋าไม่มา กระเป๋าออกยากมาก ไอวอลด้วย ไอวอลก็ไม่ออก โอ้โห ทุกคน ตอนนี้ก็แลกน้องคนนี้ได้แล้วนะคะ ตอนนี้มี สองร้อยหกสิบ โทเค็นนะ กับกระเป๋านะคะ ก็เป็น สามร้อยเก้าสิบแปด โทเค็นนะคะ โอ้โห เยอะอยู่นะ เฮ้ย กระเป๋าโทเค็นเยอะอยู่นะทุกคน จริงๆไม่ต้องเอาก็ได้นะคะ ไปกันต่อ ไหนๆเราก็สุ่มมาแล้วทุกคน เราน่าจะแบบสุ่มไปเถอะ เออ เอากระเป๋าไปเถอะ <laughs> อุ้ยแล้วคือกระเป๋าไอวอลคือไม่ออกเลยนะ จริงๆป่ะ สามร้อยแล้วอ่ะ คือเอาชุดหน่อย เฮ้ย ทุกคน ได้ชุดสีฟ้ามา ได้ชุดนี้มาค่ะ ที่ที่ไม่มีในตู้อ่ะทุกคน เอาดี โอ้ย ดวงดีจัด โอ้ย ไป ซื้อ โอ้โหย ไม่ออกฮะ ไปอีกสิบครั้งนะคะ ชึบ ชึบ โอ้โห ทุกคนไม่ออกฮะ ก็ น่าจะแลกเป็นนะคะ เป็นชุดม่วงนะ กับน้องกระเป๋านะคะ ไปเลยค่ะ ชุดม่วง หนึ่งครั้ง ชึบ มาแล้ว กระต่ายม่วง ชึบ ชึบ เสื้อกางเกงรองเท้าแล้วก็หัวจ้า กระต่ายม่วง นี่ แล้วก็อันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า กับไอวอล ไอวอลเรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยสวยอ่ะ เฮ้ยมันมีสองด้านทุกคน ด้านนี้เป็นด้านหน้า หน้ากระต่าย หน้าแบบนี้ ด้านหลังเป็นรูปกระต่ายแบบว่า หันข้าง น่าจะเอากระเป๋า เหลืออันนี้ด้วยนะทุกคน เหลือเศษด้วย เหลือสี่อันนะ โอ้โห อยากให้ จี เอ็ม ทำแบบว่าอะไรก็ได้แลกแลกอ่ะ เสียดายอ่ะ เหลือสี่อันเนี่ย โอเคค่ะ เรารวมแล้วนะคะทุกคน ก็คือเราแลกชุดน้องคนนี้ไปนะคะ ชุดสีม่วง กับน้องกระเป๋าไปนะคะ เราได้ประมาณ สี่ร้อย โทเค็นนะคะ หมดไป สองพันสี่ร้อย เพชร อ่า ส่วนใครอยากได้ชุดสีส้มนะคะ มัน สองร้อยเก้าสิบเก้า โทเค็นนะคะ เอาจริงๆว่าหมดไม่ถึง สองพัน ด้วยแหละทุกคน ถือว่ากิจกรรมนี้นะคะ ไม่แพงมากนะทุกคน สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มาเล่นกับ สี่สี่ นะ เพราะว่า มันมีสี่ชุดอะ เออ สามชุดสิ ก็เลยจะเล่น สี่สี่ นะคะ แต่ว่าน่าจะเล่นสัก สามเกมนะ สองเกม สามเกมนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันคลิปจะยาวเกินนะ เออ อันนี้ก็คือเปิดมานะคะ เป็นชุดสีม่วงเลย น้องกระต่ายน้อยเป็นไง งัดหัว เป็นไง ใครจัดชุดกระต่ายบ้างแล้วคะ ชุดสีม่วงคือชุดที่มาใหม่เลย เป็นยังไงบ้าง สวยไหม นี่ อันนี้คือเปิดอักไปเลย เปิดไก่ เป็นไง ตุยแน่ร้อยเปอร์ เฮ้ย คนอะไรไม่รู้เก่ง อัพ อักไป จริงๆ อักอันนี้ก็เข้ามานะคะ อ่า เดี๋ยวรีวิวให้ดูวันหลัง วันนี้ก็ขอเป็นเน้นที่ชุดกระต่ายม่วงก่อน นี่เลยกระโดดหยิกหัว มันลั่นไวนะ เออ ก็เลยดีนะคะ อักอันนี้ แต่ว่าชุดกระต่ายอันนี้ก็คือสวยมาก เป็นสีที่แปลกใหม่ อ่า เป็นไง น้องกระต่ายม่วงตึงมาก อ่ะค่ะ มาเลย บินต่อมา เพื่อนวางกองไฟ ก็คืออันนี้เป็น skill ที่ใช้เล่น สี่สี่ เป็นประจำเลยนะคะ เป็นลูน่านะ แล้วก็มีอะไรอ่ะ อีกอันนึงไม่รู้อ่ะ ที่ยิงเจาะเกาะอ่ะ แล้วก็มีเคลลี่เหรอ อ๋อไม่ใช่ อะไรวะ เหรอ เอาเคลลี่มาด้วยเหรอ ไม่รู้อ่ะ <laughs> อันนี้เล่นประจำจริงปะเนี่ย อุ้ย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 ข้างหลังเข้าหลังเข้า นี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยกระต่ายสู้เขา นี่ กระต่ายม่วงสู้เขาไหมล่ะ แล้วก็เหลือสองคนนะคะ น่าจะบนบ้านนะ แล้วก็อีกคนนึงอยู่ไหนไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน ไปก่อน เฮ้ย โอ้โหย เราส่งตัวตายตัวแทนไปแล้วไง <laughs> เพื่อนคือตัวตายตัวแทนของเรา มาโดดออกมา เออ เป็นไง กระต่ายม่วงตึงมาก <laughs> โอเคค่ะ มากันต่อที่กระต่ายส้ม อันนี้เป็นกระต่ายสีส้มนะคะ ออกจะส้มๆไฟๆนะ เออ ก็เป็น อันนี้ใส่หมัดอาจจะไม่ค่อยเข้านะคะ ขี้เกียจเปลี่ยน <laughs> โอเค แต่กระต่ายส้มอ่ะจะมีเอฟเฟกต์ตรงตานะคะ ตรงลูกตา แล้วก็รองเท้านะคะ สีส้มก็เลยจะแพงกว่า เออ เป็นสีที่สวยนะอันเนี้ย แต่ว่ามันมาอันนี้น่าจะรอบที่สองแล้วมั้ง เออ น้องมารอบที่สองแล้วนะคะ ก็เลยแบบว่ามีแล้ว มีแค่สีม่วงอันเดียวที่ยังไม่มี ใช่ ก็เลยจัดไปเลย โอเคค่ะ ไปกันต่อ เหลือคนสุดท้ายแล้ว ชิล โอ้ย โดนสองนัดเอง <laughs> ไปค่ะ เออ เราไม่ต้องทำอะไรเลย ยืนหล่อๆพอ โอเค วินต่อมานะคะ จะซื้อเป็น เอ เค นะคะ แล้วก็เป็นเห็ดนะ เพราะว่าจะได้ยิงเจาะเกาะนะ skill นี้ดีมากๆเลยนะคะ สีตัวม่วงๆอ่ะ อ่ะ เปิดไกลไปเลย หูย ดูดิ สามสิบแปด damage อ่ะ ก็คือนัดหนึ่งดูดิ อย่างเจ็บอ่ะ ดูดิ เอ เค โคตรแรงอ่ะ โอ้ย แต่ patch หน้าเขาเห็นว่าจะ nerf แล้วใช่ปะ patch หน้าจะ nerf เอ เค แล้ว โอ้โห แรงขนาดนี้ ไม่ nerf ได้ไงใช่ปะ แรงมาก โอเค ดูดิ ดูดิ ยี่สิบแปด อุ้ย ห้าสิบอ่ะ อุ้ย ดูดิ นัดละหกสิบอ่ะ แล้วก็ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด มันมีเข้าทั้งเกาะด้วย แล้วก็เข้าทั้งเลือดด้วยนะฮะ แต่ว่าดูรวมๆแล้วแรงมาก เอ เค อ่ะ ดูดิ อันนี้ยิงไกลมากเลยนะ เราโคบให้เพื่อนนะ เพราะว่าเราขี้เกียจดันไป ดูดิ นี่ เป็นไง สามนัดร่วง เหมือนอาจจะยังไม่ได้พันยา หรืออาจจะได้พันแค่กล่องเดียว นี่ หลอยอะ <laughs> จะซ้ำก็ซ้ำไม่ได้ เออ เขาชุบกันไปกี่คนแล้วก็ไม่รู้ ไม่เป็นไรอะ ถือว่าเราได้ช่วยเพื่อนอยู่ไกล โอเค มาต่อกันที่ชุดสีฟ้านี้เลยนะคะ เป็นชุดที่ฮิตกันมากๆเลย เพราะว่าเป็นชุดเขาเรียกว่าอะไร ไวท์สี่สี่สี่ป่ะ เขาใช้ชุดสีฟ้าเนาะ เออ คือชุดสีฟ้าก็คือเหมือนสีม่วงนะคะ ที่ไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์อะไร แต่ว่าก็สวยเหมือนกัน อ่า สีม่วงอาจจะดูตัดกว่านิดนึงนะคะ แต่ว่าด้วยความที่สีฟ้ามันเป็นชุดของแบบไว้สี่สี่สี่เนาะ เออ ก็เลยไม่มีในตู้ไงคะ ไม่มีให้แลกนะคะ ชุดนี้บอกก่อน ความพิเศษของชุดนี้คือไม่มีให้แลกจ้ะ เออ เว้ย แต่ว่า แต่ว่า nanny สี่สี่ไม่ตึงนะ <laughs> อันนั้นไว้สี่สี่สี่ อันนี้ nanny สี่สี่สี่ อันนี้ล้มไปแล้วสี่แบบนี้ <laughs> เรียบร้อย แพ้ด้วยฮะ พาเพื่อนมาแพ้เลยดูดิ โอเคค่ะ ไม่เป็นไร คนเราผิดพลาดก็ต้องแก้ไขนะคะ มา แบบหนึ่ง ตอนนี้เป็น เอ็ม พี ไฟว์ นะ จะดันไปก็ไม่ได้นะ เพราะว่าตรงกลางมันโล่งอยู่ โอเค เดี๋ยวเราดู ไม่แน่ใจว่าเพื่อนล้มตรงไหนด้วยนะ อ่า แต่เดี๋ยวเพื่อนอีกคนนึงก็ไปชุบแหละ เนี่ย จริงด้วย เห็นไหมมีคนไปชุบแล้ว เพราะว่าเราต้องต้องดักซ้ายนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะโดนอ้อมหลังฟรี นี่เป็นไง คือมันแบบว่าต้องแบ่งแยกเล่นนะคะ คือเราจะมีน้ำใจเนี่ย เราก็ต้องดูด้วยว่าการมีน้ำใจของเราเนี่ย เดี๋ยวโดนอ้อมหลังตุยกันหมด <laughs> เดี๋ยวเรากลายเป็นเราผิดนะ โอเคค่ะ ไหนๆก็ หิว airdrop หน่อยละกัน <laughs> ขออนุญาตหิว airdrop หน่อยแล้วกัน อุ๊ย เขาไปแล้ว เขาไปหาเพื่อนเราแล้ว ไปฮะ สองคน นี่ เขาหัวแดงๆฮะ ไง ถือปืนวิ่งเลย เจ๋งปะ เอ้า แล้วคนนี้ตุยยังไง เพื่อนยิงเหรอ ตอนไหนวะ ไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเลย มาช่วยสาวก่อน นี่ โอ๊ย ไม่น่าช่วยเลย เราขอโทษนะเพื่อน สองนัดเอง โอเคค่ะ win ต่อมาเลยนะคะ win นี้ก็ยังแบบว่า ถ้า ถ้าทำได้นี่ก็ถือว่าจบเกมเลย <laughs> เดี๋ยวเอากระเป๋ามารีวิวต่อเลยฮะ อ่ะ นี่ เออ จะตุย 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 โอเค โอเค แนบยิงไปหนึ่งที เอาเพื่อนรับกระสุนแทน ชุบเพื่อนแป๊บ โอเค นี่ค่ะ เห็นไหม จริงๆแล้วเราก็มีน้ำใจนะ เราแค่ไม่ค่อยชอบไปชุบไกลๆเฉยๆ นี่ดักหลังเห็นไหม เห็นไหม ยังไงมันต้องมีคนอ้อมหลังแน่ๆนะคะ สำหรับใครที่เล่น สี่สี่ นะ ก็ดูให้รอบทิศรอบทาง เอ้า สรุปเองจะชุบหรือข้าจะชุบวะเอง <laughs> เออ ตอนแรกก็คิดว่าเพื่อนจะชุบนะคะ ก็เลยเดินเดินออกมา โอเค ไม่เป็นไร อ่ะ เพื่อนโดดตามก็โดดไปฮะ โดดไปกับเพื่อน เก็บ airdrop หน่อย เพื่อนเก็บหมดแล้ว ไม่มีอะไรให้เหลือเลย ไปฮะ วิ่งไป เขาอยู่แถวนี้แหละ เฮ้ย เขาโดดเข้าไป เรียบร้อย เป็นไง เขาเรียกว่าคนที่ใช่ไม่ต้องพยายาม โอเคค่ะ ต่อกันด้วยกระเป๋าเลยนะคะ แต่ว่ารอบนี้ไม่มีเพื่อนเล่นแล้วค่ะ ก็เลยต้องเล่นกับบอทแทน <laughs> โอเค เพื่อนเราอีกสามคนเป็นบอทนะคะ นี่ ให้ดูรอบๆนะคะ กระเป๋านี้เป็นกระเป๋าสีน้ำเงินสวยมาก คุ้มค่ากับการเติมมากๆเลยนะคะ สำหรับใครที่ชอบ เออ จริงๆมันไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่แต่ว่าเราอาจจะไม่ชินนะ ไม่ชินก็เลยดูแบบอาจจะแบบรกไปนิดนึง เออ แต่ว่าจริงๆก็ถ้าเล่นไปเรื่อยๆก็โอเคนะ แต่ก่อนมันก็ใส่กระเป๋าใช่ไหมล่ะ เออ เดี๋ยวนี้เขาให้ถอดกระเป๋านะคะ ก็เลยแบบชินกับการถอดกระเป๋าไปแล้วเนาะ โอเค แต่รู้ว่าน่ารักมากกระเป๋าอะ อุ๊ย โอเคค่ะทุกคน เป็นยังไงบ้างคะ จัดอะไรกันไปบ้าง ชุดกระต่ายจัดสีอะไรกันไปบ้าง และกระเป๋าได้จัดหรือเปล่า แต่เราไม่ได้จัดไอวอลนะ <laughs> น่าจะไม่ไหวนะคะ ถ้าไอวอลออกก็น่าจะดีใจมากๆเลยนะคะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะทุกคน ส่วนใครที่อยากเล่นกับเรานะคะ ก็ทักมาขอเข้ากลุ่มด้อม nanny ได้เลยนะคะ จะเล่นเกมด้วยกันนะคะ ตอนที่เราว่างเนาะ ตอนที่เราว่างเนี่ยเราจะเล่นด้วยนะคะ ส่วนมากจะว่างตอนดึกครับ ก็ใครอยากเข้ากลุ่มทักมาได้เลยนะคะ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้านะ